นะเลยมารับอันนี้
ไม่เป็นนี่ล่ะ
หอยขมเขา น้ำใสไงไม่มีขี้เลน แต่ว่ามันไม่ออกลูก แล้วเราก็เกลี่ยดินให้ทั่วก้นบ่อนะครับ ก็จะได้ประมาณ ความหนาของดินนี้ก็ประมาณ1ฝ่ามือครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไปเอาแม่พันธุ์หอยขมมาลง แต่ช่วงนี้เราก็จะพักน้ำไว้ประมาณสัก3วัน สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านนะครับ วันนี้ผู้กองหอยขมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปรียบเทียบระหว่างการเลี้ยงบ่อหอยขมน้ำใส แล้วก็ จะใช้บ่อที่2นี้นะครับ เป็นบ่อทดลองในการใส่ดินลงไปประมาณ1ใน3ของบ่อ มาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อมาดูบ่อหอยขมน้ำใสอันนี้ก่อนนะครับบ่อนี้เราจะคงสภาพ บ่อหอยขมน้ำใสนะครับโดยไม่ใส่ดินลงไปเลยนะครับในนี้ก็จะ เป็นบ่อวงบ่อซีเมนต์ปูน ล้วนๆนะครับเราจะเลี้ยงแบบสะอาด มาดูนี่ครับ สำหรับบ่อนี้นะครับเราจะปรับนะครับเราจะปรับเปลี่ยนให้เป็นบ่อที่มีดินผสมด้วย แล้วเราก็จะเอา พวกพืชน้ำนี่ออกก่อนนะครับ ครับ ที่เรา เลี้ยงไว้เห็นไหมครับ ต้นบัวอเมซอนนี่ก็ เอามาเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ รวมทั้งสาหร่ายหางกระรอก ไม้ขอนไม้ก็เลี้ยงจน มีตะไคร่นะครับ ในนี้ก็จะมีพวกกระเบื้องนะครับ เราเอาออกมาก่อน พวกก้อนหินก้อนดินเราจะเคลียร์ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เอาดินลงไป เราก็จะ ทำต่อเลยนะครับเพราะว่าในนี้น้ำเราใช้ได้อยู่แล้วเพียงแค่เอาดินลงไปเท่านั้นเองนะครับ หอยในนี้ที่มีอยู่ก็ เหลือไม่เยอะครับ เราจะเอาหอยใหม่มาลงนะครับ เดี๋ยวสาหร่ายเราค่อยปลูกอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับในนี้ไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ มีแต่ ปลาและก็หอยเป็นบางส่วน เดี๋ยวเราจะ เอา ดินลงเลยนะครับก็จะเป็นดินที่อยู่กลางบ่อนะครับเป็นดิน ที่มีอินทรีย์ ที่หอยเขาชอบนะครับ ในนี้ก็จะเป็นอาหารของหอย หอยที่อยู่ตามธรรมชาติเขาก็จะกินอินทรีย์ที่อยู่ในนี้นะครับก็คือซากพืชซากสัตว์ที่ หมักหมมอย่างนี้ก็เป็นอาหารส่วนหนึ่งของหอยกันนะครับว่าบ่อที่ไม่มีดิน
ก็จะมาดู
กับบ่อที่มีดินนี้การเติบโตของหอยขมนับแต่บัดนี้ต้นไป ผมจะบันทึกแล้วก็จะเก็บข้อมูลไว้ แล้วก็จะสรุปอีกทีหนึ่ง วันนี้เป็นการเริ่มต้น ระหว่างสองอย่าง นะครับที่ จะให้ เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องที่ จะเลี้ยงหอยขมระหว่างมีดินกับไม่มีดินผมจะทำให้ดูเทลงไปเลยนะครับ
ก็เอา
จะได้ส่วนหนึ่ง แล้วเราก็เกลี่ยนะครับดิน ให้ทั่วก้นบ่อนะครับ ก็จะได้ประมาณ ความหนาของดินนี้ก็ประมาณ1ฝ่ามือครับ ช่วงนี้เป็นการเตรียมบ่อครับขั้นตอน การเตรียมบ่อ ช่วงนี้เราก็ยังไม่เอาหอยลงนะครับ เตรียมบ่อให้น้ำ ที่ขุ่นๆอยู่นี้ใสก่อน เราค่อยเอาหอยใหม่มาลง ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไปเอาแม่พันธุ์หอยขมมาลง แต่ช่วงนี้เราก็จะพักน้ำไว้ประมาณสัก3วันนะครับเพื่อที่ให้บ่อ ที่มีดินนี้ ได้ปรับสภาพกันสักพักหนึ่งนะครับเอาลงไปก็จะทำให้น้ำที่ใสอยู่นี้ขุ่นนะครับ ช่วงนี้ ก็ต้องปล่อยไว้งี้ก่อน นะครับสักพักหนึ่งมา3วันเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับมาดูกันครับหลังจากที่เราทิ้งบ่อไว้3วันนะครับ น้ำที่ขุ่นๆอยู่ก็จะใสตกตะกอนลงไปข้างล่าง ก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีหอยที่มีเหลืออยู่ในบ่อนี้ ขึ้นมาจับอยู่ตามขอบของวงบ่อ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เปรียบเทียบน้ำก็ใกล้เคียงกับที่ไม่มีดินนะครับ เอาเรามาดูบ่อที่ไม่มีดินนะครับหอยที่เราเอามาลงไว้ ครั้งก่อนนู้น กับหอยเก่าที่มีอยู่เขาก็กำลังเติบโตกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่า เราสามารถที่จะดูแลเขาต่อไปได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการเลี้ยงหอยขมที่ไม่มีดินกับมีดินนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการเอาดินลงในบ่อแล้วก็เตรียมบ่อ คลิปนี้ก็จะนำเสนอเพียงเท่านี้ครับคลิปต่อไปก็จะเอาหอยใหม่มาลงในบ่อที่มีดินแล้วก็จะเริ่มเก็บข้อมูลพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ